เราจะตัดมาที่ทัมเบอร์ตันกันก่อนนะครับ ที่ทัมเบอร์ตันตอนนี้นะครับได้ทราบข่าวแล้วครับว่า King's Landing ตอนนี้เกิดจลาจล เจ้าชายเดรอนไทแกเรียนตอนนี้ก็รู้สึกอยากจะยกทัพไปทันที เพราะตอนนี้ King's Landing ก็เละนะครับถูกปกครองโดยสามพระราชาจอมปลอมอยู่ใช่ไหม แล้วก็เขาอาจจะเป็นห่วงแม่ของเขาด้วยนะครับอลิเซนไฮทาวเวอร์ยังอยู่ที่ King's Landing นะครับ แต่ว่าโฮเบิร์ตไฮทาวเวอร์นะครับก็ยังคงบอกว่ารอก่อนทัมเบอร์ตันนี่นะครับจะมีจอห์นร็อกสตันนะครับโรเจอร์คอนแล้วก็อัลวินพีคที่เป็นแกนนำอยู่นะครับ พอทราบข่าวว่าเกิดการจลาจลและทราบข่าวอีกทีว่าเจ้าชายเอมอนไทเกเรียน เจ้าชายเอมอนตาเดียวตายไปแล้วนะครับ ราชินีเฮเลนาไทเกเรียนตายไปแล้ว และเอกอนไทเกเรียนที่สองตอนนี้ก็หายสาบสูญไปนะครับ เพราะฉะนั้นลำดับของพระราชาคนใหม่เนี่ยควรจะเป็นเจ้าชายเดรอนไทเกเรียนนี่แหละครับ จะเป็นเชื้อสายการสืบบัลลังก์เหล็กคนต่อไปนะครับ ลอร์ดอาวินพีก็เชียร์ให้เจ้าชายเดรอนขึ้นนั่งบัลลังก์เหล็กไปเลยดีกว่าไหม แต่ว่าก็เกิดการคัดค้านครับ เพราะว่าเราต้องการผู้ชายที่แข็งแกร่งขึ้นเป็นกษัตริย์ ไม่ใช่เด็กชายนะครับ ฮิวจ์แฮมเมอร์นะครับ บัลลังก์เหล็กควรจะเป็นของข้ามากกว่า จอห์นร็อกสตันก็หืมเจ้าใช้สิทธิ์อะไรเหรอ ที่จะมาเป็นพระราชาได้ ฮิวจ์ก็บอกว่าก็สิทธิ์เดียวกันกับผู้พิชิตนั่นแหละ ข้ามีมังกรไงล่ะ ในเมื่อตอนนี้เวก้าตายไปแล้ว มังกรที่ตัวใหญ่สุดตอนนี้ก็คือเวอร์มิทอร์ไม่ใช่เหรอ และข้านี่แหละเป็นผู้ขี่มีสิทธิ์กว่ามังกรของเจ้าชายเดรอนด้วยซ้ำ แน่นอนครับเวอร์มิทอร์น่ากลัวจริงๆนะครับ น่ากลัวกว่าแทสเรียนของเจ้าชายเดรอนเยอะนะฮะ ฮิวจ์แฮมเมอร์เนี่ยถือว่าเป็นผู้มักใหญ่ใฝ่สูงนะครับ แต่ว่ามีฐานะชาติกำเนิดที่ต่ำต้อยนะครับ จึงแม้ว่าจะมีสายเลือดไทเกเรียนอยู่ในตัวก็ตาม แต่ว่าก็ได้รับการพิสูจน์นะครับว่าฮิวจ์แฮมเมอร์เป็นผู้ที่มีความดุดันในการรบนะครับ ใจใหญ่นะครับ มือเติบ รักที่จะมีการตีรันฟันแทงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ฮิวก็เลยเอามงกุฎเหล็กสีดำมาสวมที่หัวตัวเองครับ โอ้โห พอทุกคนเห็นเนี่ย ทุกคนก็เริ่มโกรธมากโดยเฉพาะเจ้าชายเดรอนทาร์แกเรียนนะครับ โรเจอร์คอนก็เช่นกันเขาไม่ค่อยชอบฮิวครับ เขาปัดมงกุฎออกจากหัวศีรษะของฮิวเลยนะครับ เขาบอกว่ามงกุฎน่ะไม่ทำให้คนเป็นพระราชาหรอกนะ เจ้าควรจะรู้ไว้ เจ้าน่ะควรจะใส่เกือกม้าบนหัวต่างหากล่ะ ช่างตีเหล็ก ฮิวจ์แฮมเมอร์เนี่ยพอได้ฟังก็จับเซอร์โรเจอร์คอนเนี่ยกดลงกับพื้นนะครับ จากนั้นก็ตอกเกือกม้าสามอันลงบนกะโหลกของเซอร์โรเจอร์คอนนะครับ ตายคาที่เลย สถานการณ์ของทัพของคณะเขียวนะครับ เริ่มสั่นคลอนนะครับ ว่าตอนนี้มีการแย่งชิงว่าใครจะได้เป็นพระราชากันแน่ระหว่างฮิวจ์แฮมเมอร์กับเจ้าชายเดรอนทาร์แกเรียน โฮเบิร์ตไฮทาวเวอร์นะครับกับอันวินพีคเนี่ยก็เลยเรียกประชุมกันนะครับลับๆนะครับสิบเอ็ดคนนะฮะ จอห์นร็อกสตันคนกล้าก็บอกว่าข้าจะฆ่าทั้งสองคนนี่แหละฆ่าให้หมดเลย แล้วมังกรที่มันว่างอยู่เนี่ย เดี๋ยวค่อยหาคนมาขี่ แต่ร็อกสตันก็มีความคิดในใจว่า ร็อกสตันนี่แหละอยากจะขี่มังกรซิลเวอร์วิงหรือเวอร์มิทอร์เองนะครับ เจ้าชายเดรอนนะครับก็ได้รับข่าวจากโอเวนฟอสโซเวนะครับลอร์ดแห่งไซเดอร์ฮอลล์นะครับเจ้าชายที่ดูอ่อนโยนนะครับก็ไม่ลังเลเลยนะครับที่จะอนุมัติให้ลอร์ดอันวินพีกเนี่ยนะครับประหารชีวิตฮิวจ์แฮมเมอร์แล้วก็อัพข่าวสารนะครับเขาก็ประทับตราสัญลักษณ์ของเจ้าชายเพื่อฆ่าผู้ทรยศทั้งสองคนนี้ซะ อีกสองวันต่อมาการวางแผนเพื่อจะเก็บลูกนักสำรวจทั้งสองคนนี้ก็เริ่มขึ้น แต่แล้วครับไม่น่าเชื่อว่ามีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะลงมือแค่ไม่นานเองนะครับเกิดอะไรขึ้นที่ทัมเบอร์ตันตอนนี้ช่วงกลางคืนนะครับอยู่ดีๆก็มีเสียงกรีดร้องขึ้นเสียงตะโกนจากข้างนอกกำแพงทัมเบอร์ตันนะครับ ค่ายที่ตั้งอยู่เนี่ยเริ่มลุกไหม้เป็นไฟนะครับอัศวินในคุกชุดเกราะนะครับหลั่งไหลมาจากทั้งทางทิศเหนือทิศตะวันตกนะครับ เข้าโจมตีทัมเบอร์ตันนะครับ มีมังกรตัวหนึ่งนะครับโฉบลงมา มังกรที่น่ากลัวและก็ดุร้ายนะครับ มังกรตัวนั้นก็คือมังกรซีสโมกครับมาพร้อมกับอดัมเวลาเลียนนะครับ ถือเป็นการเริ่มโจมตีศึกทัมเบอร์ตันครั้งที่สองครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพี่ตั้มเวิร์ดด้วยนะครับขอบคุณทุกยอดวิวเลยแล้วก็ถ้าน้องๆสนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็ยี่สิบบาทมีคลิปพิเศษให้ชมกันนะครับแล้วก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องพี่ตั้มเวิร์ดได้ก่อนใครเลยนะครับหรือจะสนับสนุนโดยสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ มาท่องจักรวาล Game of Thrones ไปพร้อมกันกับช่องพี่ตั้มเวิร์ดครับ อดัมเวลาเลียนนะครับที่เขาบินหนีออกมาตอนที่เรเนราสั่งจับกลุ่มเขาที่ดราก้อนพิทใช่ไหมครับ พอเรเนรากลัวว่าอดัมจะทรยศเธออีกคนหนึ่งนะฮะเขาก็มาพิสูจน์ตัวเองครับว่าเขาไม่ใช่คนทรยศนะครับอดัมเนี่ยนะครับหนีไปรวบรวมกองทัพครับอดัมเวลาเลียนนะครับบินไปที่ดินแดนลุ่มน้ำนะฮะ เพื่อหากำลังสนับสนุนครับจากลอร์ดต่างๆของริเวอร์แลนด์นะครับ ชาวลุ่มน้ำตอนนี้อยู่ในช่วงที่ สูญเสียนะครับและโกรธแค้นมากจากการพ่ายที่ศึกทัมเบอร์ตันครั้งที่หนึ่งจำกันได้ไหมครับศึกทัมเบอร์ตันครั้งที่หนึ่งพ่ายแพ้ย่อยยับไปเลยนะครับ แต่แล้วพออดัมบินมา ไหวพริบดีความมุ่งมั่น ฝีปากที่ดีนะครับ ทำให้ลอร์ดต่างๆในดินแดนลุ่มน้ำเนี่ยเชื่อมั่นนะครับและตอบรับที่จะเข้าร่วมศึก กับอดัมเขาได้ทัพมาทั้งหมด สี่พัน คนเลยทีเดียวโดยลอร์ดสำคัญสำคัญที่ขอเข้าร่วมศึกกับอดัมมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ คนแรกก็คือ เบนจิคอตแบล็กวูดนะครับลอร์ดแห่งเรเวนทรีนั่นเองนะฮะ อายุ สิบสอง แต่ว่าใจกล้าหาญเกินตัวครับ ซาบิธาเฟรย์ lady แห่งทวินส์นะครับเธอเป็นแม่ไม้ไปแล้วนะครับลอร์ดเฟรย์นี่ตายไปแล้วนะครับ ลอร์ดสตอนตันไพเพอร์นะฮะโจเซฟสมอลวูด เดริกดารี ไลโอเนลเดดิง ฮิวโกแวนส์ แบล็กทอมโบชาวมีนะครับ และคนที่สำคัญเลยนะครับก็คือ เอลโมทัลลี่ครับอ่าตระกูลทัลลี่ตระกูลแห่งหลอดเหนือหัวในแดนลุ่มน้ำตอบรับเข้าร่วมศึกกับอดัมนะครับเพราะว่าตอนนี้โกรเวอร์ทัลลี่หลอดเหนือหัวสูงสุดนี่นะครับตอนนี้ติดเตียงใช่ไหมแล้วหลานของเขาเอลโมทัลลี่คนนี้เนี่ยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วขอ ล้างแค้นเถอะขอตอบรับร่วมศึกแก้แค้นให้กับชาวลุ่มน้ำของเขานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตระกูลทัลลี่ตอบรับร่วมศึกแล้วนะครับในครั้งนี้ ดังนั้นอดัมเวลาเลียนยกทัพไปพร้อมกับลอร์ดแห่งดินแดนลุ่มน้ำไปที่ทัมเบอร์ตันทันที ทัพของไฮทาวเวอร์ที่ตั้งอยู่แทมเบอร์ตันตอนนี้นะครับมีมากกว่าทัพของอดัมมากพอสมควรเลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าปัญหาภายในมีการแย่งชิงอำนาจของการที่จะเป็นผู้นำทัพใช่ไหมฮะทำให้เกิดการแตกคอกันของเหล่าหัวหน้าดังนั้นการป้องกันทัพการเตรียมพร้อมของทัพในตอนนี้เนี่ย จึงหละหลวมนะครับ ทัพอดัมก็เลยโจมตีทัมเบอร์ตันได้แบบ ไม่ทันตั้งตัวครับ มังกรซีสโมกปรากฏตัวบนท้องฟ้านะครับ โฉบลงมาแล้วก็เริ่มพ่นไฟใส่กระโจมนอนของข้าศึกบ้านเรือนวิหารร้านค้าเริ่มลุกไหม้นะ ความโกลาหลเริ่มเกิดขึ้นครับ ฮิวช์แฮมเมอร์นะครับผู้ขี่มังกรเวอร์มิทอร์ ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็รีบแต่งตัวสวมชุดเกราะนะฮะจากนั้นเขาก็รีบวิ่งลงมานะครับเพื่อจะขี่ม้านะครับไปหามังกรเวอร์มิทอร์มังกรเวอร์มิทอร์ตอนนี้นอนอยู่นอกเมืองนะครับไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับค่ายนะฮะแต่แล้วระหว่างที่กำลังเดินลงมาเนี่ยนะครับ ฮิวช์แฮมเมอร์ก็ไปพบกับจอห์นร็อกสตันคนกล้า จอห์นร็อกสตันต้องการจะกำจัดฮิวช์แฮมเมอร์นะครับไม่รอช้าครับเขาชักดาบวาเลเรียชื่อว่าออฟันเมเกอร์นะครับ เสียบ จึกเข้าที่ท้องของฮิวช์แฮมเมอร์ดาบก็ฟันขาลากยาวไปถึงคอเลยนะครับฮิวช์แฮมเมอร์ผู้ขี่มังกรเวอร์มิทอร์ ตายทันที ส่วนจอห์นร็อกสตันตอนนั้นก็มีทหารที่เข้ามาช่วยฮิวช์นะครับฆ่าเขาตายในที่สุดก็คือสองคนนี้ก็เลยตายไปพร้อมกันในช่วงนั้นเลยนะครับ เจ้าชายเดรอนทาร์แกเรียนพอเขาเริ่มได้ยินเสียงแล้วก็ตอนนี้ที่ห้องนอนเขาเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีเพลิงลุกไหม้ขึ้นมานะครับมีข่าวว่าเจ้าชายเนี่ยนะครับหนีออกมาไม่ทัน ก็เลย ไม่รอดครับโดนเผาย่างสดในห้องนอนตัวเองนะครับ แต่อีกข่าวนึงก็บอกว่าเจ้าชายกำลังหนีออกมาแต่ดันไปเจอกับ Black Tombo นะครับเป็นชาวมีใช่ไหมครับเป็นทัพของดินแดนลุ่มน้ำใช่ไหมฮะ เขาก็ถูก Black Tombo นี้ฆ่าตายในที่สุดนะครับเป็นว่าเจ้าชายเดรอนทาร์แกเรียนผู้ขี่มังกรแทสเรียนตาย อดัมเวลาเลียนตอนนี้บินอยู่สูงด้านบนนะครับก็เผาไปเรื่อยๆนะครับมองลงมาด้านล่างก็ตอนนี้ทัพของข้าศึกเริ่มแตกกระเจิงไปแล้วนะครับและในตอนนั้นเองนะครับเขาก็มองไปเห็นมังกรสองตัวครับทางด้านทิศใต้ของทัมเบิลตันนะครับกำลังนอนหลับอยู่ นั่นก็คือ มังกรเวอร์มิทอร์และมังกรซิลเวอร์วิงครับ มังกรสองตัวนี้นอนหลับเป็นอิสระนะไม่มีโซ่ล่ามเอาไว้นะครับ พวกมันก็ยังคงอยู่ในสภาพครึ่งหลับครึ่งตื่นแต่รู้สึกว่าเริ่มได้ยินเสียงเอ๊ะอะไรแล้วนะฮะ ส่วนมังกรอีกตัวหนึ่งมังกรแทสเรียนตอนนี้ยังนอนอยู่ทางตะวันตกของเมืองนะครับ ดังนั้นครับอดัมไม่รอช้าครับสั่งการนะครับให้ ทัพดินแดนลุ่มน้ำนี้นะครับเริ่มโจมตีมังกรทันทีนะฮะ เขาก็ได้ส่งอัศวินและก็ทหารนะครับไปจัดการมังกรทั้งสามตัวนี้ซะ แต่ ไม่ทันครับมังกรสามตัวนี้เริ่มตื่นขึ้นมาโดยสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นนะครับอดัมเวลาเลียนจึงบังคับซีสโมกนะครับให้บินขึ้นไปเพื่อไปจู่โจมกับมังกรราชินีสีน้ำเงินครับมังกรแทสเรียนตอนนี้แทสเรียนบินขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วนะครับทั้งมังกรซีสโมกและมังกรแทสเรียนเป็นมังกรวัยรุ่นนะครับ บินได้ไวบินได้สูง ทั้งสองตัวต่างบินโฉบไปโฉบมานะครับบางทีก็ทำท่างับกันคำรามพ่นไฟใส่กันอย่างน่ากลัว บางครั้งก็บินหลบไปในกลุ่มเมฆแล้วก็โผล่ออกมาโจมตีนะฮะบางทีก็พลิกตัวไปมาบินเป็นวงก็มีนะครับมังกรทั้งสองตัวบินสูงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจากการที่คนที่ได้สังเกตมังกรสองตัวนี้ต่อสู้กันนะครับ กลับพบว่ามันเหมือนเป็นการร่ายรำให้มังกร เพื่อผสมพันธุ์กันมากกว่าไม่ได้บินมาเพื่อจะต่อสู้ให้ตายไปข้างหนึ่งนะครับ ก็เป็นไปได้ว่ามังกรแทสเรียนกับมังกรซีสโมกเนี่ย อาจจะ ชอบกันหรือเปล่า ธรรมชาติของมังกรที่มนุษย์อาจจะไม่รู้ถึงสัญชาตญาณของมันนะครับแต่แล้วความสนุกของมังกรสองตัวนี้ก็จบลง เมื่อเจ้ายักษ์ใหญ่ตื่นขึ้นมาแล้วครับ มังกรวมิทอร์เจ้ามังกรทองสำริดซึ่งตอนนี้เป็นมังกรที่ ใหญ่ที่สุดในเวสเทอรอสแล้วเพราะว่าเวก้าตายไปแล้ว มังกรวมิทอร์บินขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยไม่มีผู้ขี่ครับ มันรู้สึกสับสนมากว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วตอนนี้ มันไม่รู้แล้วว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรู เวอร์มิทอร์บ้าคลั่งนะครับเริ่มโจมตีใส่ทุกทาง ทั้งบินพ่นไฟ ทั้งโจมตีผู้คนด้านล่างจังหวะที่เวอร์มิทอร์บินอยู่บนท้องฟ้านะครับมังกรซีสโมกก็ไปเห็นว่าตอนนี้ทัพกำลังถูกโจมตีโดยเวอร์มิทอร์ อดัมก็ไม่รอช้าครับ บินไปกับซีสโมกเพื่อโจมตีเวอร์มิทอร์ทันที การต่อสู้ของเวอร์มิทอร์และซีสโมกเนี่ยเป็นการต่อสู้ที่สู้เพื่อให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ซีสโมกพุ่งลงมาใส่เวอร์มิทอร์จากด้านบน เวอร์มิทอร์ก็โดนแรงกระแทกร่วงลงสู่พื้นโคลนด้านล่างด้วยความเจ็บปวด เวอร์มิทอร์ร้องโหยหวน ซีสโมกไม่รอช้าครับ ก็โจมตีกันต่อบนพื้นดินนั่นแหละนะครับ กลิ้งไปกลิ้งมา ปากก็งับฉีกกระชากกันไปมา จังหวะนั้นเองนะครับ เวอร์มิทอร์ก็งับไปที่คอของซีสโมก จากนั้นนะครับ ก็สะบัดทำให้ ซีสโมก หัวหลุดออกมาเลยครับ หัวขาดออกจากร่างนะครับ มังกรเทสเรียนก็บินลงมาโจมตีเวอร์มิทอร์ครับ เพื่อจะเหมือนจะล้างแค้นให้กับซีสโมกใช่ไหมครับ แต่ก็สู้ไม่ได้ครับ เทสเรียนก็ได้รับบาดเจ็บ เวอร์มิทอร์คาบคอของซีสโมกเอาไว้นะครับ แล้วมันก็บินขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ แต่ทันใดนั้นเองนะครับ เวอร์มิทอร์ก็รู้สึกว่า มันบินไม่ขึ้นครับ ปีกมันขาด จากการโจมตีของซีสโมกใช่ไหมครับ ทำให้ เวอร์มิทอร์ร่วงลงมาตกสู่พื้นตายครับอ่าเวอร์มิทอร์ก็เลยตายเป็นมังกรที่ตายตัวที่สองนะครับ แทสเซเรียนก็เช่นกัน แทสเซเรียนก็พยายามจะบินขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ มันพยายามจะบินหนีเวอร์มิทอร์เช่นเดียวกัน แต่ปรากฏว่ามันบินถึงสามครั้ง แต่มันก็บินไม่ไหวครับ มันบาดเจ็บสาหัสนะครับ มันก็เลยบาดเจ็บนอนอยู่ด้านล่างนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ แทสเซเรียนทนพิษบาดแผลจนแทบไม่ไหวนะครับ เบนจิคอตแบล็กวูดก็เลยสั่งให้ทหารคนหนึ่งชื่อว่าบิลิชเบอรี่นะครับ เอาธนูไปยิงใส่ที่ตาของมันสามดอก เป็นการการุญยฆาตแทสเซเรียนให้ตายไปอย่างสงบนะครับ เป็นอันว่ามังกรทั้งสามตัว ซีสโมก เวอร์มิทอร์ แทสเซเรียน ตายในที่สุดครับ โอ้โห มังกรใหญ่ๆทั้งนั้นตายไปแล้วนะครับ ศึกไร่รำแห่งมังกรครั้งนี้นี่ ถือว่าศึกเนี่ยเป็นศึกที่เป็นการไร่รำแห่งมังกรของจริงนะฮะ ศึกครั้งนี้นะครับ ทัพของคณะดำโดยชาวดินแดนลุ่มน้ำ ชนะศึกครับ เบนจิคอร์ดแบล็กวูดนะครับ ได้นำร่างของอดัมเวลาเลียนนะครับ ที่นอนตายอยู่ข้างๆมังกรของเขานะครับ กลับไปที่เรเวตี้ฮอลล์ ใช้เวลา แปด ปีนะครับ ในที่สุดอลินเวลาเลียนนะครับ น้องชายของเขาก็มารับกระดูกพี่ชายเขากลับไปฝังที่ฮาวนั่นเองบ้านเกิดของพวกเขานะครับ บนหลุมศพของอดัมนี่นะครับ มีสลักชื่อไว้ว่า ภักดีนะฮะ บทลวดลายของม้าน้ำแล้วก็หนูนะครับ ม้าน้ำก็คือพ่อครับคอริสเวลาเลียนนะครับ แล้วก็หนูก็คือสัญลักษณ์ของ แม่เขานั่นเองนะฮะ ผู้ที่เสียชีวิตในศึกครั้งนี้นะครับ ของทัพไฮทาวเวอร์นะครับ ก็จะมีโอเวนฟอสโเวย์ มาร์คแอมโบรสนะครับ จอห์นร็อกสตันคนกล้า แล้วก็ริชาร์ดรอดเดนนะครับ ฮิวจ์แฮมเมอร์ และเจ้าชายเดรอนทาร์แกเรียนครับ ผู้ที่รอดชีวิตของคณะเขียวก็จะมีโฮเบิร์ตไฮทาวเวอร์นะครับ อัลวินพีคนะครับและก็อัพเดอะไวท์อ่าอัพเดอะไวท์ผู้ขี่มังกรซิลเวอร์วิงหายไปเลยนะครับในศึกครั้งนี้เพราะว่า เขาเมาครับเขาตื่นขึ้นมาอีกทีก็ทุกอย่างก็เละหมดแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับซิลเวอร์วิงก็ ก็งงๆเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับซิลเวอร์วิงนี้น่าสงสารนะเขามันพยายามจะบินไปหาเวอร์มิทอร์นะฮะ แล้วก็พยายามดันเวอร์มิทอร์ขึ้นมาให้แบบตื่นสิตื่นสินะครับแต่มันก็ไม่ตื่นนะครับมังกรคู่บุญสองตัวเนี้ยสุดท้ายแล้วเวอร์มิทอร์ก็เลย จากซิลเวอร์วิงไปนะคณะเขียวไม่รู้จะทำยังไงต่อครับสูญเสียมังกรไปถึงสองตัวนะครับเจ้าชายเดรอนก็ตายไปแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับอาวินพีก็เลยได้ปรึกษากับ อัพเดอะไวท์ครับผู้ขี่มังกรคนสุดท้ายที่ยังมีมังกรอยู่นะฮะ เขาก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวอัพเนี่ย ให้ไปยึดบัลลังก์เหล็กซะส่วนอาวินเนี่ยก็จะขอยึด King's Landing ไว้เองนะครับถือว่าคุยกันดีลลงตัวนะครับ เช้าวันต่อมานะครับโฮเบิร์ตไฮทาวเวอร์นะครับได้ไปคุยกับอัพเดอะไวท์บ้างนะครับเขานำเหล้า องุ่นนะครับไปให้สองลังนะครับเหล้าองุ่นสีแดงของดอนนะแล้วก็เหล้าองุ่นของอาเบอร์นะครับจะเป็นเหล้าองุ่นสีทองนะฮะแต่ว่าดูแล้วท่าทีของโฮเบิร์ตไฮทาวเวอร์เนี่ยดูน่าสงสัยครับอัพเดอะไวท์รู้สึกว่าเอ๊ะ จะทำอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ยจะแบบมาวางยาในเหล้าองุ่นหรือเปล่านะครับอัพก็เลยแก้เกมครับก็เลยบอกว่างั้นท่านโฮเบิร์ตเรามากินเหล้าองุ่นสีทองด้วยกันเถอะเหล้าองุ่นสีแดงนี่เก็บไว้ก่อนนะฮะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าโฮเบิร์ตก็กินนะก็ต่างคนก็ต่างดวลเหล้ากันนะครับ อัพเดอะไวท์ก็เลยกินเหล้าองุ่นสีทองนี่ไปสามอึก แล้วอัพนี่ก็หลับไปนะครับส่วนโฮเบิร์ตไฮทาวเวอร์เนี่ย ก็ดื่มไปเยอะเหมือนกันนะครับ พออัพเดอะไวท์หลับไปแล้วเนี่ยนะครับโฮเบิร์ตก็ รีบทำให้ตัวเองอาเจียนออกมานะครับเพื่อเป็นไปได้ว่าเหล้าองุ่นสีทองนี้น่าจะวางยาพิษแบบ อ่อนๆเอาไว้นะครับถ้าเอามันออกมาจากท้องได้นี่ก็น่าจะรอดใช่ไหมแต่ปรากฏว่าไม่ทันหัวใจเขาหยุดเต้นตายไปเลยครับเป็นว่าวางยาตัวเองแต่ว่าตัวเองก็ไม่รอดนะครับส่วนอัพเดอะไวท์ก็ไม่ตื่นมาอีกเลยครับ <laughs> เขาเป็นว่าอัพเดอะไวท์กับ โฮเบิร์ตไฮทาวเวอร์ตายคู่นะครับถือว่าเป็นการตายของผู้ขี่มังกรอีกคนนึงนะครับมังกร ซิลเวอร์วิงตอนนี้ก็เลยไร้ผู้ขี่นะฮะ อัลวินพีคนะฮะก็เลยเป็นผู้นำทัพของไฮทาวเวอร์ที่เหลืออยู่นะฮะ เขาก็พยายามหาคนมาขี่มังกรซิลเวอร์วิงแทนนะครับแต่ก็ ไม่มีใครขี่ซิลเวอร์วิงได้เลยนะฮะ แล้วทัพของไฮทาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็เริ่มถอยทัพ ในที่สุดนะครับ ก็เลยเป็นนั้นว่าศึกในครั้งนี้ทัมเบิลตันครั้งที่สองนี้นะครับ ก็เลยจบลงด้วยการพ่ายแพ้ของทัพไฮทาวเวอร์นะครับคณะดำเป็นผู้ชนะ ข่าวการชนะศึกของอดัมเวลาเรียนนะครับ ผู้ที่ว่าได้ซื่อสัตย์ต่อราชินีเรเนร่าเนี่ยแต่ว่าราชินีเรเนร่าไม่รู้ข่าวด้วยซ้ำนะครับว่าอดัมเนี่ยแลกชีวิตของเขาเพื่อคณะดำเพื่อเรเนร่าครับแล้วตอนนี้ราชินีเรเนร่าทาร์แกเรียนของพวกเรา เธออยู่ที่ไหนเดี๋ยวคลิปหน้ามารับชมกันต่อนะครับเตรียมทิชชู่ไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าอาจจะมีร้องไห้ครับงั้นวันนี้พี่ตั้มขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสมัครสมาชิกกดสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ